สอนจับคอร์ดกีตาร์สี่คอร์ดนะครับ คอร์ดแรกครับ คอร์ด E นิ้วนางจับสายที่ห้าช่องที่สอง นิ้วกลางจับสายที่สี่ช่องที่สอง นิ้วชี้จับสายที่สามช่องที่หนึ่งครับ คอร์ดที่สองนะครับ คอร์ด E minor นิ้วนิ้วนางจับสาย จับสายที่ ห้าช่องที่สองนะครับ นิ้วกลางจับสายที่ สี่ช่องที่สองครับ คอร์ดที่สามนะครับ คอร์ด E เซเว่น นิ้วนางจับสายที่ห้าช่องที่สองนะครับ นิ้วชี้จับสายที่ สามช่องที่สองเอ้ยช่องที่หนึ่งครับ คอร์ดที่สี่นะครับ คอร์ด G นิ้วนางจับสายที่หกช่องที่ สามนะครับ นิ้วกลางจับสายที่ ห้าช่องที่สองครับ ขอบคุณครับ